สวัสดีค่ะ แล้วก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องลักษมีปราวตีทารอตนะคะ อืม <laughs> วันนี้ว่างทำคลิปหลายอันเลยว่าเดี๋ยวจะไม่ว่างอีกหลายวันต้องทำเอาไว้นะคะ วันนี้เราก็จะมาดูเกี่ยวกับสาวโสด เอาเรื่องสาวโสดเน้นๆเลย อ๋อเลยคิดหัวข้อถึงสาวโสดขึ้นมาอยู่ดีๆ ก็คิดขึ้นมาก็เลยเอาหัวข้อนี้เลย แต่ยังตั้งชื่อ <laughs> เอาเป็นว่าเราดูเกี่ยวกับสาวโสดให้แล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนะ ตอนเนี้ยสาวโสดบางคนเอาเป็นกลุ่มๆก่อนเนาะยัง move on ไม่ได้ แต่ว่าอยากแต่ว่าอยากมีรักใหม่ สวนทางกันไหมยัง move on ไม่ได้ แต่ยังแต่อยากมีรักใหม่ เพราะอะไรรู้ป่ะคะ The Death กับ uh, The Hangman คือคุณจบแล้วอะรักเก่าคุณจบไปละ แต่ตัวคุณน่ะ หรืออีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขายังไม่จบ มันยังมีการดึงรั้งกันอยู่ ถ้าคุณไม่ดึงรั้งเขา เขาก็ดึงรั้งคุณ มันจะเป็นประมาณเนี้ย ทั้งๆที่มันสิ้นสุดไปแล้วนะ ตัวคุณเนี่ยบางคนเนี่ยเปลี่ยนเวไปหาฝรั่ง ไปหาต่างชาติ หรือไม่ก็ถ้าไม่ต่างชาติทางทางยุโรปก็คุณจะไปเบนไปทางเกาหลีญี่ปุ่นอะไรสิงคโปร์อะไรเงี้ย คือผมดำเหมือนกันแหละ แต่ขอให้เป็นต่างชาติต่างภาษาบางคนคนละศาสนาไปเลยไปได้มุสลิมไปได้อะไรอย่างนั้นไปเลย ก็จะมีแบบนี้ไปเลยบางคนเปลี่ยนเวไปเลยอะไม่เอาละเวเก่าเวเดิมเขาก็ไม่ได้หมายถึงเขาว่าคนไทยไม่ดีนะไม่ได้มาไม่ไม่ได้เขาเอ่อเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าผู้ชายไทยไม่ดี แต่เขามีเวที่แบบเปลี่ยนดีกว่าไม่เอาแล้วมันเป็นความรู้สึกว่า ถูกหลอกอะไพ่ใบเนี้ยคือไม่มีความชัดเจน The Moon ด้วย ติดกับตำแหน่งเขาเลยนะ ติดตำแหน่งกับสาวโสดเลย เนี่ย ความไม่ชัดเจนทำให้ตัวเขาสับสนน่ะใครที่เข้ามาตอนเนี้ยเขารู้สึกสับสนหมดทุกคนน่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งใจหนึ่งอยากโสด อยากมีคู่ อยากโสด อยากมีคู่ สับสนไปหมดเลยตอนเนี้ยสาวโสดเนี่ยแล้วก็บางคนนะยังไม่ชัดเจนขอให้เช็คของเลย <laughs> เช็คของในที่นี้คือใครที่เข้ามาเข้ามากับมาจีบสาวโสดตอนนี้นะ อยากจะบอกเลยว่า ให้คุณเช็คดีๆ ว่าเขามีเจ้าของหรือยัง เพราะว่าหมอมีไพ่ตำแหน่งแต่งงานแล้ว เขาแต่งงานแล้วแต่ว่า เขาอาจจะใช้สมบัติสำนวนพูดจาหว่านล้อมคุณจนคุณเชื่อ มันทำให้คุณตกตกไปอยู่ในสถานภาพ The Hangman เหมือนเดิม บางคนนะ เคยเป็นเอ่อเคยเป็น เคยเป็นเอ่อ จะพูดว่าอะไรดีบ้านเล็กมาแล้ว หมอใช้คำว่าบ้านเล็กคงเข้าใจนะ ถ้าไม่บ้านเล็กก็หมายถึงเด็กเสียมาแล้วหมอพูดตรงๆนะก็ใช้คำนี้เลยแล้วกัน มีคนเลี้ยงมาแล้วอ่ะ เสียเลี้ยงแอบเลี้ยงคุณอยู่อ่ะ แล้วคุณอ่ะถอนถอยตัวออกมาแล้ว จนสำเร็จแล้ว หนีเสือปะจระเข้มาเจออีกคนนึง อืมหือจะทำยังไงดีล่ะ คนที่จะกำลังจะเข้ามาเนี่ยหมอจะดูภายในเดือนนึงนะถึงเดือนครึ่งนี่เดือนอะไรพฤษภามิถุนาประมาณเนี้ยถึงเดือนมิถุนาเนี่ย ตัวคุณจะตัดสินใจยังไงให้เลือกเอาเองแต่หมออยากจะบอกเลยว่า มีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะที่เขาเป็นคนตรงไปตรงมาพูดจาพูดจาชัดเจนมีเหตุผลมีเหตุและผลเป็นคนที่ไม่ได้ ไม่ได้เป็นคนที่แบบ บางทีไม่ตรงสเปคคุณอ่ะเขาจะพูดจาแข็งๆบางคนก็ได้ผู้หญิงที่ หมอจะดูโสดทั้งชายและหญิงเลยนะ คือบางคนก็ได้คนที่พูดจาตรงๆตรงๆพูดจาแบบตรงจนบางคนชอบผู้หญิงผู้หญิงที่พูดดีๆอ่ะแต่ไปเจอผู้หญิงคนเนี้ย สาวดุอ่ะ ดูดิ <laughs> เขาเป็นสาวดุอ่ะคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณจะถอยที่จะเข้าจะออกจะอยากจะเข้าไปจีบไปยังไงดีหมออยากจะบอกเข้าไปจีบเลยนะ ถ้าคุณชอบจริงๆอ่ะเขาเป็นคนแข็งนอกอ่อนในคือดุก็จริงคือดุลักษณะโปรเทคตัวเองผู้หญิงคนนี้คนที่คุณคุณชอบอยู่เขาดุเพื่อที่จะเขาหากำแพงกั้นตัวเองเขาอยู่ตัวเขาอยู่หมอไม่รู้หรอกแต่ละคนการที่จะสร้างกำแพงกั้นตัวเองเนี่ยมันอาจจะมีบาดแผลรอยแผลอะไรตัวเขาหรือเปล่าเขาก็เลยเหมือนจะเป็นเจ้าสาวกลัวฝนเป็นคนลักษณะที่แบบ ไม่กล้าที่จะไม่กล้าที่จะคบใครยังมีความรู้สึกว่ากลัว หลอนๆกับอดีตที่เคยเจออาจจะเป็นเจอแบบเจอแล้ว แล้วมันผิดหวังอ่ะผิดหวังแล้วผิดหวังอีกเขาก็เลยกลายเป็นคนปรับบุคลิกที่แบบจากหวานๆจากเคยที่เคยแต่ก่อนเป็นเขาก็เลยเปลี่ยนบุคลิกให้ดู หน้าเกรงขามขึ้นมา <laughs> หน้าเกรงขามเลยนะแบบดูแล้วแบบผู้ชายเข้ายากอ่ะแต่ก่อนผู้ชายอาจจะเข้าหาเขาง่ายกว่าปกติกว่ากว่าเดิมกว่านี้กว่าปัจจุบันแต่ปัจจุบันผู้หญิงคนนี้เขาอาจจะเปลี่ยนบุคลิกมาสักระยะหนึ่งแล้วก่อนที่จะเจอคุณแต่คุณปิ๊งอ่ะปิ๊งผู้หญิงลักษณะแบบคนเข้มแข็งคนชัดเจนคุณพูดจาฉาดฉานคนอะไรอย่างเงี้ยคุณชอบไงสไตล์คุณไทป์คุณมันชอบแบบนี้สเปคคุณชอบแบบนี้แต่คุณกลัว หมอบอกว่าไพ่ออกพระแม่กาลีออกว่าใจเย็นๆอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่ที่ผู้หญิงคนนี้เขาเปิดใจแต่ขอให้จีบขายขายขนมจีบไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็ใจอ่อน แต่ว่า หมออยากจะบอกว่าพูดถึงผู้ชายนะอันนี้พูดถึงหนุ่มๆนะหนุ่มๆให้เช็คของด้วยระวังเจอตอ นะระวังไปจีบคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะหนุ่มโสดให้ระวังให้ดีๆสาวโสดเหมือนกันหมอเน้นแล้วเมื่อกี้นี้ ว่าให้ระวังสาวโสดแล้วให้ระวังให้ระวังเอ่อหนุ่มที่เข้ามาเขาโสดจริงหรือเปล่า จะกลายเป็นหนีเสือปะจระเข้เพราะไพ่ใบเนี้ย ไพ่ใบที่พื้นมาออกมาบอกเนี่ย Hanged Man The Death แล้วก็ The World เนี่ยติดกันเนี่ยคุณหนีมาแล้วอ่ะหนีจากสภาวะกายจากบ้านสองอ่ะจากเบอร์สองอ่ะใช้คำว่าเบอร์สองดีกว่าสบายใจดี <laughs> จากเบอร์สองอ่ะแล้วคุณรู้สึกว่าคุณเป็นเบอร์สองแล้วคุณหนีออกมาแล้วให้เขามีคนเดียวก็พอแล้วคุณก็จะกลายเป็น สาวโสดๆหลั่นล้าไปเนี่ยตอนเนี้ยมันเหมือนมีความรู้สึก ตัวคุณอ่ะมีความรู้สึกมีความสุขนะ แต่ใจลึกๆอ่ะอยากมีความแต่มีความเหงาด้วยตัวตัวเองมันมีความรู้สึกเหมือนกลับมาเป็น คนโสดอีกครั้งกำลังหลั่นล้ากำลังแบบไปเที่ยวไปอะไรแบบแต่ใจลึกๆคุณเหงาอ่ะ ใจลึกๆคุณเหงาอ่ะบางคนนะ ดูภายนอกเหมือนคนแบบอยากโสดเหมือนอยากโสดตลอดชีวิตเลยแต่ใจจริงๆแล้วคุณคนมีอยากมีความรักเหมือนกันอยากมีรักแท้อยากเจอผู้ชายจริงๆอยากคนที่เจอรักจริงอยากเจอแบบนี้อยากแต่งงานเลยบางคนน่ะฝันอยากแต่งงานเลยนะดูไพ่แต่งงานดิอยากจะมีแต่งชุดแต่งงานอยากมีเฉลิมฉลองครอบครัวให้ความหวังเอาไว้ว่าเออครอบครัวอยากให้หนูแต่งงานครอบครัวอยากให้ผมแต่งงานครอบครัวอยากให้ฉันแต่งงานฉันอายุเยอะแล้วอายุไม่เกี่ยวเลยนะหมออยากจะบอกความจริงหมอกว่าจะแต่งงานต้องเกือบสี่สิบอะ แล้วก็ไม่เคยมีใครมาก่อนด้วยเป็นคนที่เข้ายากอะหมายถึงว่าเลือกเลือกมากอะ จริงๆแล้วไม่น่าจะสวยเรื่องมากแล้วไม่ใช่สวยเลย โอ๊ยอยากจะอาย ไม่เป็นคนเรื่องมากเป็นคนคิดมากด้วยแบบว่าใครจะเข้ามาหมอเป็นคนที่ป้องปกป้องตัวเองสูงอ่ะหมอจะใช้เวลาดูไพ่นะหมอจะเอาตัวเองเป็นตัวอย่างเพราะตัวเองรู้ตัวเองไงก็เลยกล้าที่จะเอาเป็นตัวเองเป็นตัวอย่างประสบการณ์ตรงนี้จริงๆนะหมออยากจะบอกเลยใครที่คิดว่าการที่คุณจะมีคู่ตอนอายุเยอะสี่สิบแล้วสี่สิบจะห้าสิบแล้วไม่แปลกเปิดใจได้เลยแต่ตอนนี้ตัวคุณมันเหมือนกับว่าหลอนๆกลัวๆกลัวกลัวกลัวจะเป็นเหมือนเดิมไหมต่างชาติดีเปล่าบางคนอกหักจากคนต่างชาติด้วยนะก็แบบ จะเหมือนคนเดิมเปล่าวะพอเข้ามาคนนี้ต่างชาติแล้วบางคนไทยต่างชาติไงผิวคล้ำๆอะไรเงี้ยบางคนแบบ เจอกี่ครั้งกี่ครั้งผู้ชายต่างชาติก็ชอบมาจีบแต่จริงๆแล้วตัวเองใจอ่ะอยากได้ผู้หญิงไทยอยากได้ผู้ชายไทยไม่อยากย้ายประเทศไม่อยากเปลี่ยนภาษาไม่อยากจะไปสื่อสารภาษาแล้วเบื่อบางคนอารมณ์เบื่อฝรั่งอ่ะเบื่อต่างชาติแต่บางคนกลับกัน เบื่อคนไทยอยากได้ต่างชาติเนี่ย วันนี้หมอเปิดไพ่มายังขำเลยเออไอคนชอบคนไทยมันไม่ได้คนไทยไอคนชอบฝรั่งมันไม่ได้ฝรั่งเว้ย <laughs> เฮ้ยมันขำๆอยู่บางคนกลัวนะแต่ใจอะอยากได้อยากได้อยากได้อยากมีบางคนแบบเฮ้ยไม่อยากมีหรอก ไม่อยากมีแล้วเบื่อแล้วแต่คนเข้ามาจีบจังเลยสวยอ่ะ มีเสน่ห์ คนเป็นคนมีเสน่ห์เอาไพ่ใบนี้ดู เสน่ห์ไหม น่ามองป่ะ เนี่ยไพ่ใบนี้ก็หมายถึงความเสน่ห์เหมือนกันนะแต่คุณเป็นคนนิ่งๆไงบางทีผู้ชายไม่ค่อยกล้าเข้าหา ผู้ชายเหมือนกันบางคนไม่ค่อยพูดพอผู้หญิงจะมาจีบหรือผู้หญิงสนใจเขาก็เลยแบบจะจีบดีไหมวะเนี่ยมันนิ่งจังเลยพูดด้วยก็ไม่ค่อยพูดด้วยยิ้มอย่างเดียวยิ้มอย่างเดียวแต่ใจคุณอาจจะมีหัวใจมันเต้นแรงแล้วแหละแต่ไปยิ้มให้เขาอย่างเดียวผู้ชายอีกฝั่งหนึ่งจะจีบเข้าจะเข้าจะออกจะยังไงดีจะพูดยังไงดีผู้ชายเข้าไม่ถูก แล้วบางคนเหมือนกันสื่อสารภาษาอังกฤษได้ แต่ว่า ไปเจอคนที่เขา เอ่อที่เขาต้องการเหมือนกับว่าการสื่อสารภาษาอังกฤษของคุณน่ะยังมีปัญหาอยู่เอาอย่างนี้ดีกว่าได้แต่มันยังไม่ยังไม่ใช่สำหรับฝรั่งที่เขามาเจอคุณน่ะคุณก็เลยมีความรู้สึกคุณจะต้องสื่อสารภาษาเพิ่มเติมนะเนี่ยหมออยากจะบอกเนี่ย การสื่อสารการสื่อสารมาขึ้นสองใบตำแหน่งนี้ก็สื่อสารเหมือนกัน เนี่ย นี่ก็สื่อสารเหมือนกัน ไพ่ The Magician การสื่อสารของคุณเนี่ยตอนเนี้ยมันเป็นเรื่องสำคัญให้พูดกันดีๆพูดจาดีๆใครที่เป็นคนที่มีคารมดีอยู่แล้วไม่จับไม่จับไม่ต้องไม่ว่ากันคุณมีคารมดีอยู่แล้วแต่ใครถ้าเป็นคนขี้อายที่ไม่ค่อยพูดนะแต่อยากได้แฟนอยากมีแฟนสาวโสดๆฟังทางนี้เลยคุณเปลี่ยนลุคใหม่ไพ่ใบนี้หมายถึงเปลี่ยนลุคเหมือนกัน สวยรวยเก๋รวยไม่จำเป็นนะหมอไม่ได้ไม่ได้แนะนำว่าจะรวยยังไงในเมื่อตังมีอยู่สี่พัน ตังมีอยู่สองพันมันรวยไม่ได้แล้วแม่หมอไม่ใช่หมายถึงว่าคุณปรับเปลี่ยนลุคตัวเองให้ดูแพงคุณปรับเปลี่ยนลุคตัวเองให้มันดูมีเสน่ห์ใครที่ไม่เคยแต่งหน้าทาปากแดงทาหน่อยใครที่ไม่เคยเขียนคิ้วปัดนิดนึงใครที่ไม่เคยทำผมก็ทำหน่อยนึงใครที่ผมหงอกแล้วโกกแม่งให้เป็นสีแดงเลยดีไหม เปลี่ยนลุคอะใช้คำว่าเปลี่ยนลุคคุณเข้าใจเนาะเปลี่ยนลุคก็คือจากลุคเดิมกลายเป็นอีกลุคนึงจากผมยาวๆแล้วดูแปลกๆตัดให้มันเป็นทรงทรงปะบาทรงแบบว่าให้มันดูสาวไปเลยก็ได้ให้มันดูเป็นผมเฉี่ยวไปเลยคุณไปดูคันจมูกอยู่นี่ <laughs> เนี่ยคุณลองเปลี่ยนลุคของคุณดูแล้วบางคนนะเปลี่ยนลุคภายนอกไม่พอการแต่งกายไม่พอบางคนเนี่ยเป็นคนลักษณะดุอยากจะบอกไพ่ใบนี้หมายถึงดุเหมือนกันลักษณะข่มผู้ชายหมอก็เป็นคนที่คนอื่นเขาจะมองว่าหมอข่มผู้ชายเหมือนกันนะแต่หมอก็เป็นคนพูดอย่างนี้คักขาแต่ยังไงก็ยังมีคนแบบ มองว่าหมอข่มหมอโมดูข่มหมอเป็นคนพูดเสียงดังไงแต่ผู้ชายเข้ามาเขาก็จะไม่ค่อยชอบหรอกแต่ผู้ชายฝรั่งเขาชอบนะเขาชอบความชัดเจนของหมอแบบนี้เขาไม่ชอบผู้หญิงแบบขี้อายแต่เขาบางฝรั่งบางเคสบางคนเขาจะชอบคนที่ทำงานบ้านเก่งอะไรเก่งอะเนาะของหมอหมอจะเป็นคนเป็นตัวของตัวเองเหมือนไทยฝรั่งนี่แหละแต่ว่าเหมือนแต่ว่าความเป็นตัวของตัวเองของเรา มันจะต้องมี limit ด้วยแล้วก็เป็นการให้เกียรติกันแต่ละคนกับเขาด้วยไม่ได้หมายถึงว่านำเขาทุกอย่างแต่บางอย่างเราก็ต้องมีแบ่งรับแบ่งสู้ใช่ไหมหมอจะอยู่กับแฟนเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยมันจะอยู่กันได้ง่ายมากมากกว่ากันแต่ถ้าเกิดอยู่ในลักษณะการที่อยู่ในเอ่ออันนี้ เอ่อ The Hanged Man บางคนนะอยู่ในสภาวะแบบจำยอมมาก่อนอดีตนะสาวโสดนะสาวโสดวันนี้สาวโสดๆเลยนะจะเป็นม่ายก็ได้จะเป็นแม่ม่ายก็ได้พ่อม่ายก็ได้เป็นสาวเอ่อเป็นเอ่อเพิ่งเลิกกับแฟนยังไม่เคยมีแฟนนี่มาดูได้หมดเลยเนี่ยกลุ่มเนี้ยหมออยากจะบอกนะจ๊ะใครที่เป็นไทยฝรั่งที่พูดแล้วเมื่อกี้นี้พูดถึงไหนวะ เว้ยเนาะก็บอกแล้วไงเนี่ยว่าคือใครที่อยากได้เอาเออเปลี่ยนลุคเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนลุคภายนอกไม่พอเปลี่ยนลุคภายในด้วยทัศนคติในการมีแฟนทัศนคติในการมีความรักคุณต้องเรียนรู้ใหม่หมดเลยหมายถึงว่าหมอทำยากขนาดนั้นว่ามันต้องการมีสามีนี่มันต้องเปลี่ยนขนาดนั้นเลยเหรอไม่ใช่ เอาที่ตนเป็นตนเป็นตัวตนคุณเองอะไรที่มันเป็นข้อเสียคุณลองปรับนิดนึงไม่ต้องหมายถึงว่าปรับจนไม่เป็นความเป็นตัวของตัวเองนะไม่ดีหมอเคยเป็นมาแล้วหมอเคยปรับจนตัวเองมันอยู่ตรงไหนไม่รู้อะ เราก็เลยกลายเป็นเราไม่รู้ตัวเราเองว่านิสัยเราเป็นแท้ทรูมันจิตจิตสันดานจริงๆใช้คำว่าสันดานเลยนะตัวเองมันเป็นยังไงกันแน่วะเพราะเมื่อก่อนปรับปรับปรับจนจนจนรวนอ่ะปรับจนจนตัวเองรวน <coughs> ขอโทษค่ะ ปรับจนตัวเองรวนอ่ะว่าไม่รู้จะไปจุดไหนดีจุดไหนดีจุดไหนดีเพราะปรับไปหมดแต่ก่อนก็เป็นคนแบบว่าเฮ้ยใครว่าไม่ดีเปลี่ยนเฮ้ยใครว่าอย่างนี้ไม่ดีซ้ายขวาซ้ายขวาจนตัวเองไม่รู้ว่าตัวเองอยู่จุดไหนจนมาค้นพบตัวเองว่าเออตัวเองเป็นคนยังไงก็ตอนอายุมากมากแล้วเลขสามเลขสี่แล้ว หมอก็เพิ่งมารู้ตัวตนตัวเองว่าตัวเองอ่ะเป็นคนแบบเนี้ยควรจะเป็นแบบนี้ปรับมากไปมันติ๊งต้องอ่ะ มันจนกลายเป็นความเก็บกดกดดันอะไรหลายๆอย่างเนี่ย ก็ไม่อยากจะบอกใครให้สอนใครให้มันเป็นแบบนี้ปรับปรับนะปรับนะ ถ้าเขารักคุณนะคนที่เขารักคุณอย่างสามีหมอเนี่ยเขารักในสิ่งที่หมอเป็นก็คือไม่ได้อวยสามีหมายถึงหลายๆคนเนี่ยถ้า หมอยกตัวอย่างเฉยๆว่าอย่างอย่างสามีหมอเนี่ยเขารักในสิ่งที่หมอเป็นหมอก็บอกแล้วหมอเลวนะ <laughs> หมอมีข้อเสียเยอะแยะมากมายหมอจะโชว์ความไม่ข้อเสียก่อนเลยคุณต้องโชว์ข้อเสียที่จะคบกับผู้ชายก่อนเลยเนี่ยเอาวิธีหมอไปใช้ก็ได้นะหมอเป็นคนโชว์สิ่งที่ไม่ดีกับกับ กับ ว่าที่สามีเลยตดปืดอ่ะได้ยินไหมเทสดูตดน้ำปืดเลย ดูสิว่าเป็นยังไงขำเขาหัวเราะเว้ย พี่ก็อ่าพี่เลยหมอก็เลยเออขำได้เนอะเวลาเขากดเขาจะแบบขำๆอะไรเงี้ยบอกว่าคุณไม่รังเกียจเหรอเวลาฉันตดดังคุณไม่ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอเขาบอกอ้าวผมรักคุณในความที่เป็นตัวคุณแต่ถ้าคุณไม่ใช่คุณเนี่ยคุณเปลี่ยนไปจนแบบไม่ใช่ตัวคุณผมก็ไม่รักคุณไม่ได้หรอกเพราะผมเริ่มรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณเป็นคุณไง นี่แหละคนที่เขาจะรักคุณจริงแต่ถ้าคนบางคนเขาให้คุณเปลี่ยนเปลี่ยนอีกดิเปลี่ยนอีกดิเพื่อที่ตัวเขาอย่างเดียว คุณจะประสาทแดกอะ ประสาทตายเลย เพราะไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนตรงที่จุดจุดนั้นที่เขาชอบ คุณก็จะเปลี่ยนตลอดชีวิตเลย เปลี่ยนให้เขาอะ แล้วเขาอะเปลี่ยนให้คุณหรือเปล่าเนี่ยสามีเขาก็หมอก็รับเขาได้หมดนะอะไรที่ไม่ดีหมอก็ขำเขาเหมือนกันอะไรที่ไม่ดีจริงๆก็เราจะบอกว่าเราควรจะรับในสิ่งที่ไม่ดีของเขาก่อนถึงจะมาอยู่กันได้ นี่หมอมาสอนหรือเปล่าวะ <laughs> เนี่ยเราควรจะรับข้อเสียเขาก่อนให้ได้อันดับแรกแล้วค่อยตกลงนะหมอไพ่ใบนี้บอกแล้วให้ใจเย็นถ้าคุณยังรับข้อเสียเขาไม่ได้หรือเขายังรับข้อเสียคุณไม่ได้นะอย่าคิดที่จะไปอยู่กินหรือไปแต่งงานกันนะเสียเวลาคุณจะเสียเวลาชนิดว่าคุณเสียดายเลยแล้วคุณจะกลับมากลายไปอยู่ Hanged Man กับ The Death เหมือนเดิม คุณก็จะไม่ได้ประสบความสำเร็จแบบนี้สักที ไพ่แต่งงานไพ่เฉลิมฉลอง คุณก็ยังอยู่รู้สึกว่าคุณวนวนเบิกลูปเดิมเหมือนเดิมเฮ้ย เราก็พยายามเปลี่ยนให้เขาเขาคุณหยุดเลยการที่จะเปลี่ยนให้ใครอ่ะคุณต้องถามเขาก่อนนะเขาเปลี่ยนให้คุณบ้างไหม ถ้าคุณเป็นฝ่ายเปลี่ยนอย่างเดียวคุณจะเหนื่อยไงแล้วคุณจะไปคุณจะท้อความอดทนของคนเรามันจะมีสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมันไม่เท่ากันในเมื่อมันไม่เท่ากันความอดทนของคุณมันอยู่ตรงไหนล่ะคุณต้องรู้ตัวเองด้วยและเขาอ่ะเขาจะอดทนกับคุณมากแค่ไหนถ้าเขามีความอดทนน้อยเขาจะทิ้งคุณได้เร็วแต่ถ้าเขามีความอดทนแล้วคุณเป็นคนอย่างเงี้ยแต่เขาแบบอดทนกับคุณมากเลยอดทนคุณมากเลย ยังไงเขาก็จะไม่อยู่กับคุณจนเขาจนถึงขีดสุดเขาแหละเขาก็จะเซกู๊ดบายคุณ คุณก็ต้องปรับให้เขาด้วยแต่ถ้าคนมันรักกันมันจะเข้ากันได้คลิกได้มากๆหมอถึงบอกหลายคลิปแล้วคนถ้ามันรักนะ ไม่แปรงฟันแม่งยังเฉยๆเลยมันยังว่าปากเราไม่เหม็นเลยอะที่หมอเคยบอกอะ ต่อให้คุณพูดเสียง ดังเสียงเบายังไงนะเขาก็ยังรับรับคุณได้ต่อให้คุณใส่กางเกงยีนสั้นๆตัวหนึ่งกางเกงยีนขาสั้นตัวหนึ่งเสื้อยืดสีขาวตัวเดียวเก่าๆเขาก็ยังไม่ตำหนิคุณหรอกนอกจากเขาก็จะบอกให้มันถูกกาลเทศะในการนั่นคือเขาสอนคุณแล้วว่าเฮ้ยมันถูกกาลเทศะหน่อยที่คุณจะต้องแต่งตัวแต่ถ้าเกิดรีแลกซ์ความเป็นตัวเองของตัวอยู่ด้วยกันสองคนเนี่ยเขาจะไม่บังคับคุณหรอกแต่ถ้าเกิดมันอยู่ในสังคมที่ควรจะต้องแต่งตัวให้เป็นยังไงถ้าคุณเป็นเด็กแล้วเขาผู้ใหญ่เขาก็ต้องสอนคุณแต่ถ้าเกิดหมอพูดถึงความจิตจิตวิญญาณของคนที่มันรักกันนะหมอบอกแล้วหลายคลิปแล้วครั้งที่แล้วหมอก็บอกนะ ว่าถ้าเขารักคุณน่ะ อะไรคุณก็จะดูดีไปหมดอ่ะเขาก็จะรับคุณได้ไปหมดแหละแต่สักวันหนึ่งถ้าเขาหมดรักเราเมื่อไหร่นะ ต่อให้เราไป ไปรีแพร์ต่อให้เราไปทำศัลยกรรมเขาก็จะกลับมาแค่แป๊บเดียวแล้วเขาก็จะไปต่อ เพราะความเป็นตัวตนเราเขารับความเป็นตัวตนเราไม่ได้ไม่ได้หมายถึงร่างกายร่างกายแป๊บแป๊บพอเราเหี่ยวยานแล้วเขาก็ไปแต่ความเป็นตัวตนเราจริงๆอ่ะถ้าเขารับได้แม่งอยู่ถึงแปดสิบอ่ะ หมอเห็นหลายคู่แล้วที่เนี่ยเขาเออ หมองงเลยนะบางคนนะคนที่เนี่ยหมอจะยกตัวอย่างเลยนะเขาไม่ได้เป็นคนแต่งตัวอะไรเลยนะ อ้วนด้วยแต่สามีอย่างหล่อ แล้วเขาอยู่กันเขารักกันหอมกันหมอเห็นว่าเออแต่ถ้าเป็น บ้านเราอ่ะ มันจะไม่มีภาพแบบนี้ให้เราเห็นบ่อย หมอไม่ได้ว่านะแต่หมอบอกแล้วว่ามันจะไม่มีภาพนี้ให้เราเห็นบ่อยๆถ้าผู้หญิงอ้วนและผู้ชายแบบยังยังหล่อยังแบบเฟี้ยวอยู่เลยอ่ะแล้วผู้หญิงอ้วนมากอ่ะมีน้อยนะที่คู่แบบเนี้ยน้อยน้อยมากเปอร์เซ็นต์น้อยบ้างบ้านเราบ้านเราผู้ชายเขาจะชอบอะไรที่ ที่สเปคเขาอะเนาะผอมบางน่ารักอะไรเงี้ยขาวจมูกโด่งเกาหลีอะไรเงี้ย <laughs> พอผู้หญิงไทยทำศัลยกรรมจนเหมือนคนเกาหลีหมดแล้ว <laughs> โอเคมาเข้าเรื่องใหม่เนี่ย สาวโสดนะจ๊ะฟังดีๆใครที่ ใครที่เคยเป็นที่สองไว้แล้วอ่ะอย่ากลับไปวนลูปเข้าที่เดิมหมออยากจะบอกเลยถ้าคุณยังวนลูปอยู่นะ คุณจะกลับไปวนลูปอยู่นั่นแหละ แล้วมันก็จะกลายเป็นกรรมเพราะไพ่กรรมมันขึ้นไงหมออยากจะบอกเนี่ยใบตัวเนี้ยมันคือกรรมไหนล่ะเอองงเลย <laughs> โอ้ย อันเนี้ยก็เป็นไข้กรรม ด้วยเห็นไหม มืดสนิทแบบนี้จะเป็นบุญไหมล่ะไม่ใช่สีทองเลยดูสีดิ แค่สีแบบนี้คือความไว้เนื้อเชื่อใจก็ยังไม่มีเลยนะเนี่ยไพ่ใบเนี้ยให้ระมัดระวังดีๆคนโสดนอกนั้นคุณเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเองเลย เปลี่ยนแต่งตัวใหม่ภายรูปลักษณ์ภายนอกทัศนคติรับรองคุณได้แฟน ได้แฟนแน่นอนแต่การเริ่มต้นของคุณจะต้องใจเย็นๆก่อน หมอโชว์หลายรอบเลยนะการใจเย็นค่อยๆเรียนรู้ถ้าเขามาขอแต่งงานเร็วอย่าพึ่ง ไพ่ไพ่ใบนี้คือการแต่งคือการห้ามหมายถึงว่าการเตือนเรื่องการแต่งงานถ้าคุณตัดสินใจเร็วคุณจะอาจจะมีโอกาสที่พลาดถ้าเขาไม่ใช่เข้าใจไหมคะไม่ได้หมายถึงเฮ้ยหมอวางแผนแล้วหมอมาห้ามอะไรผมเนี่ยไม่ใช่หมอไม่ได้หมายถึงว่า แล้วแต่ดวงคนถ้าคุณวางแผนแต่งงานกันแล้วคุณก็แต่งไปแต่ถ้าหมายถึงว่าคอนเนี้ยใครที่ยังเริ่มต้นและตัดสินใจเร็วมากอะหมออยากจะบอกว่าหนึ่งสองสามสองเดือนเดือนนึงเขาขอแต่งงานแล้วคุณ say yeah yes ภาษาเยอรมันเขาเรียก yeah เนี่ยคุณไป say yes กับเขาเลยแล้วคุณน่ะต้องอยู่กับเขาตลอดชีวิตนะคิดดีๆ ไม่ได้อยู่แค่สิบห้าปีนะไม่ได้อยู่แค่ มันไม่ใช่แค่เราไม่สามารถกำหนดวันได้ชีวิตคุณต้องไปอยู่กับเขายี่สิบสี่ชั่วโมงคิดดูคุณจะต้องอยู่ไปแบบความสุขหรือแบบความทุกข์คุณทดลองอยู่กันก่อนก็ได้นะสมัยนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก ก็แต่การทดลองกันก่อนอยู่ก็อยู่ก่อนแต่งเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันถ้าเกิดว่าเขารับเราไม่ได้เรารับเขาไม่ได้ก็อย่าไปอย่าไปเสียเวลาเลย นะโอเควันนี้ขอแค่นี้แล้วกันเนาะมันไม่มีไพ่อะไรเตือนนะก็อยากจะบอกแค่นี้แหละแค่ อย่าวนไปลูปเก่าคนสาวโสดอย่าวนไปลูปเก่าใครอยากมีแฟนเปลี่ยนลุคใหม่ไปเลย ชุบตัวเองใหม่แล้วก็โชว์ไปเลย ไปยามราตรีแต่ว่าไพ่กลางคืนน่ะถ้าเกิดไปเจอผู้ชายกลางคืนผู้หญิงกลางตอนกลางคืนน่ะนะ ให้พิจารณาดีๆเขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้หน่อยถ้าคุณรับก็ได้ก็โอเค เนี่ยแค่นี้แหละมันไม่มีอะไรแล้วนะ ยามราตรีระวัง แล้วก็ คนที่มีเมียแล้ว มีเจ้าของแล้ว มีผัวแล้ว อย่าไปยุ่งกับเขา เช็คให้ดี นอกนั้นไม่มีอะไรเลยจำไว้นะ เช็คของให้ดี คนโสดต้องไปเจอคน ถ้าใครเขามีเจ้าของวิ่งหนี ถ้าใครเขามีเอ่อเจ้าของก็วิ่งหนี <laughs> ใครมีแฟนอยู่แล้ววิ่งหนีไปเลย อย่าไปยุ่งกับเขา ไม่งั้นจะวนลูปเดิม นะจ๊ะ อืม มันมีอะไร มันก็เตือนแค่นี้แหละ ภาษาเท่านั้นเอง ภาษาถ้าใครอยากคิดจะมีแฟนต่างชาติไปเรียนภาษาเพิ่ม เพราะมีการสื่อสาร นะจ๊ะ แล้วก็อะไรอีกอะใครที่ดุดุลดความดุลงจะได้แฟนดี ใครที่ปาก แรงๆอ่ะ ผู้ชายปากแรงๆพูดจาไม่รักษาน้ำใจแฟนอ่ะ ปรับปรับผู้หญิงเหมือนกัน ความดุปรับปรับใครที่เงียบก็เปิดปากพูดหน่อย ไว้ง่ายคือ ไพ่ช่วงเนี้ยคือเปิด เปลี่ยนบุคลิกแล้วคุณจะได้แฟน เปลี่ยนทัศนคติแล้วคุณจะได้แฟน แต่การเปลี่ยนของคุณก็ยังคงต้องมีความเป็นตัวตนของคุณ อย่าเปลี่ยนจนศูนย์จนเสียศูนย์อ่ะ พูดอย่างนี้ดีกว่าเข้าใจเนาะยี่สิบสามนาทีแล้วแพร่มาเยอะแล้วนะ โอเค ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชมกับเรื่องโมโมเรื่อง <laughs> อะไรพวกนี้ก็ขอบคุณจริงๆค่ะ อันนี้สำหรับ สรุปคือสาวโสด ใครที่อยากมีแฟนไม่แฟนก็คือ ฟังที่ผ่านมานะคะ แล้วแต่คุณคุณตัดสินใจเองเลือกเองชีวิตคุณคุณเลือกได้ ความรักคุณคุณเลือกได้ แฟนคุณคุณเลือกได้ อย่าเอาคำหมอมาเป็นที่ตั้ง ขอให้คุณเลือกเองพิจารณาเอง ดวงชะตาคุณเองคุณเลือกได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกๆคนค่ะ ขอบคุณขอบคุณ สวัสดีค่ะ โชคดีค่ะ โชคดีนะจ๊ะ